สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้าใหม่หนึ่งรายการครับ hanix H27 นะครับหรือก็คือยันม่าดีๆนี่แหละครับคันนี้นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีครับเครื่อง4สูบนะครับเป็นเครื่อง4สูบของ Mitsu K4E นะครับ บล็อกฮิตนะครับหาอะไรง่ายนะครับคันนี้ เป็นขนาดเกือบ3ตันแล้วนะครับ H27 ก็ประมาณ33ตันนั่นแหละครับนี่ครับเป็น control สั้นแล้วนะครับเบาะสวยนะครับ ใบมีดสวยมากครับดู boom arm นะครับไม่มีร้าวเลยนะครับ boom arm ไม่มีร้าวเลยครับเก็บรั่วซึมให้หมดแล้วนะครับ ใบมีดสวยมากนะครับช่วงล่างพ่นกันสนิมด้วยสีโจตันอย่างดีนะครับ ครับให้ดูครับ คันนี้ใช้งานน้อยครับประมาณ 4,000 ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ 4,000 ชั่วโมงนิดๆเอง นะครับ สวยมากครับคันนี้ ให้ดูครับเครื่อง K4E Mitsubishi 4 สูบนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตอนรันเครื่องนะครับ อันนี้มาให้ดูภายนอกก่อนนะครับนี่ครับ พ่นกันสนิมสวยครับคันนี้เอาไปใช้ต่อยาวๆเลยครับแท็กยางสภาพดีอยู่เลยครับคันนี้ แท็กยางสภาพดีมากๆครับนี่ครับ ยางสภาพดีมากเลยนะครับสายเปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่ครับ สายไหนแตกเราเปลี่ยนให้นะครับนี่ครับ บุ้งกี่ฟันยังดีอยู่นะครับ เหมาะมากครับเอาไปใช้ในสวนในไร่นะครับนะครับเป็นคันแรกนะครับนะครับ ไม่ต้องดูแลเลยครับจอดทิ้งเลยไม่ต้องกลัวหนูนะครับไม่ต้อง กลัวฝนเลยนะครับนะครับจอดตากแดดตากฝนได้เลยนะครับทนครับพวกนี้ ทนมากครับสตาร์ทที่ไรก็ติดใช้งานได้ตลอดนะครับแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เขาแค่นั้นพอครับเป่ากรองให้เขาพอคอยเช็ค น้ำในหม้อน้ำพอครับแค่นี้พอครับส่วน มอเตอร์ตัวเดินนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกผมเช็คไปให้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูครับคันนี้อยู่ที่ 189,000 บาทครับ 189,000 บาทได้รถ3ตัน4สูบนะครับ3ตัน4สูบ คุ้มมากครับเก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับ บุสลักแน่นดีครับเดี๋ยวขับให้ชมครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา test กันครับ นะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เร่งเครื่องนิดนึงนะครับ ดูใบมีดนะครับ โอเคกดตัวยกแรงครับ คันนี้ครับจะเป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ boom arm ก็ค่อนข้างยาวนะครับ ความเร็วเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็คือไว้ใจได้ครับ รถขุดเราไม่ต้องใช้เร็วมากอยู่แล้วครับถ้าเราใช้ในสวนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาสึกหรอเยอะนะครับ เราสังเกตนะครับจะไม่มีเสียงเลยครับรถแน่นมากครับคันนี้ ครับ boom arm ค่อนข้างยาวขับง่ายครับ control สั้นเนี่ย control ง่ายมากครับเนี่ย นะครับเบามือมากครับ ครับค่อนข้าง ยกได้สูงอยู่นะครับคันนี้ ครับ ขับง่ายๆเลยครับคันนี้ ไปตามมือครับขับง่ายจริงครับคันนี้ ตัวเดินแรงดีนะครับ นี่ครับ แรงดีครับไม่ต้องห่วงครับคันนี้ โอเคครับ